อิ่มสุขรีสอร์ท รีสอร์ทสบายๆแวดล้อมด้วยธรรมชาติ ริมหาดทรายชายทะเล ปราณบุรี ด้วยเนื้อที่กว้างขวางใหญ่โต สามารถจัดสร้างอาคารห้องพักได้มากมาย แวดล้อมด้วยธรรมชาติสวนหย่อม สะดวกสบายสำหรับนักท่องเที่ยวเป็นกลุ่มเป็นคณะ สามารถจัดกิจกรรมกลุ่มได้ อิ่มสุขรีสอร์ท รีสอร์ทสบายๆ ชายทะเลปราณ บ้านพักในแต่ละหลัง ถูกจัดออกแบบตกแต่งสถานที่ ให้สอดคล้องกับธรรมชาติชายทะเล ระเบียงหน้าห้องพัก กว้างใหญ่ จากมุมมองของห้องพัก สามารถมองเห็นวิวทะเลได้อย่างสวยงาม สำหรับห้องพักภายในอิ่มสุขรีสอร์ท จัดไว้เพื่อความสบายและลงตัวของผู้เข้าพัก เตียงนอนขนาดบิ๊กไซส์ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกทุกอย่างครบ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น ทีวี หรือแม้กระทั่งภายในห้องน้ำ สุขภัณฑ์เราใช้แต่เกรด เอ เครื่องทำน้ำอุ่น ลักษณะโดดเด่นของห้องพัก จากมุมมองผ่านจากเตียงนอน ท่านสามารถจะสัมผัส หรือชมวิวของชายทะเลได้อย่างสะดวกสบาย สะดวกสบายสำหรับการเข้าพัก อิ่มสุขรีสอร์ท มีบริการอาหาร เครื่องดื่ม อาหารจะเป็นอาหารทะเลสดๆ การเดินทางสู่อิ่มสุขรีสอร์ท เพียงท่านเดินทางถึง ชายทะเลปากน้ำปราณ วิ่งมุ่งหน้าตามเส้นทาง ปากน้ำปราณสู่เขากะโหลก ประมาณกิโลเมตรที่สาม ด้านขวามือติดชายทะเล ท่านจะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่แท้จริง ความสะดวกสบาย ความอบอุ่น ของอิ่มสุขรีสอร์ท อิ่มสุขรีสอร์ท สถานที่พักตากอากาศชั้นหนึ่ง ของชายทะเลปราณบุรี อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์